อ่า
ครับวันนี้ที่นี่วิถีชาวบ้านระเบาเส้นกันครับพี่น้องครับผมมามาตามโค้งสุดท้ายวินาทีสุดท้ายของอาจารย์แซม
อืม
กอแก้วนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะมา อ่าให้อาจารย์เล่า อ่ามีแนวทางอย่างไรเนี่ย ครับผม
อ่าก็เมื่อเช้าเนาะอาจารย์นั่งสมาธิโค้งสุดท้ายของอาจารย์เลยที่อาจารย์เนี่ยเห็น
ครับ
ก็ งวดนี้เนาะประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
ที่อาจารย์เห็นเลยก็คือเม็ดเดียวก็คือ เก้าหนึ่งแปด เก้าแปดหนึ่ง
โอ้ งามมากเลยครับ
สามตัวเลยตัดให้แล้วตอนนี้อาจารย์ตัดให้แล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ค่อนข้าง เห็นตัวเลขนี้เยอะ
ครับผม
โค้งสุดท้ายของอาจารย์ก็คือเม็ดเดียวก็คือ เก้าหนึ่งแปด
อืม
อ่าสามตัวเม็ดเดียวก็คือ เก้าหนึ่งแปด เก้าแปดหนึ่ง
ครับ
มือนี้มือสุดท้ายแล้วมือ ตัดสิน
ตัดสินแล้วอาจารย์เนาะ
ตัดสินความแม่นเราไปที่แม่นไปบ่แม่นแค่นั้นละ
ครับ
แต่เลขก็เป็นแนวทางเนาะเราเชียงข้าง
ครับผม
วิธีสมัครก็คือมันเป็นแนวทาง ให้การสนับสนุนการเล่นสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
ครับ
อาจารย์ก็ให้เป็นแค่แนวทาง ก็คือแนวทางของอาจารย์ก็คือให้เป็นเพียงแนวทางบริก็มีลูกศิษย์ลูกหามาหลาย มาถาโค้งสุดท้ายกับอาจารย์ อาจารย์ก็ให้เม็ดเดียว เก้าหนึ่งแปด เก้าแปดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อาจารย์ก็ตัดให้แล้วเนาะ
ครับผม
ก็ลูกศิษย์ลูกหาคนใดที่ไปเล่นหรือว่าอยากไปเสี่ยงโชคอยากไปเสี่ยงลาภที่เบิ่งคลิปนี้อยู่
ครับ
ก็เห็นแล้วก็ให้กดไลค์กดแชร์อ่าซอยกันแล้วก็กด ซับสไครบ์เนาะ
ครับ
อืม แล้วก็มื้อนี้ให้ร่ำให้รวยอาจารย์ก็ให้เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว เก้าหนึ่งแปด เก้าแปดหนึ่ง อ่ะเบิ่ง
ครับครับ
เนาะ
นี่ครับพี่น้องครับ แคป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 ได้ครับพี่น้องครับ
เห็นยัง
เอฟ ซี ครับพี่น้องแคปแคปแคป โค้งสุดท้ายของอาจารย์แซมนะครับประจำงวดวันที่สิบหก
เห็นแล้วบ่ โค้งสุดท้ายแล้วมื้อนี้บ่เหลืออีหยังแล้วเด้อนี่
มีนาคมสองพันหกสิบเจ็ดพี่น้องครับเก้าแปดหนึ่ง
อ่า
เก้าหนึ่งแปดแล้วกันหนึ่งแปดแปดหนึ่งเก้าแปดแปดเก้าหรอหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับพี่น้องเม็ดเดียว พี่น้อง
เม็ดเดียวรวยทั้งแผ่นดิน
รวยทั้งแผ่นดินรวยทั้งโลกเนาะอาจารย์เนาะ
รวยทั้งดาวอังคาร
ครับ กับหลังจากอาจารย์ สิมีสิมีมีหน้าที่สุดท้ายของอาจารย์หึงหึงเบิดแค่นี้
บ่บ่มีบ่มีหมดแค่นี้มื้อนี้
เบิดแค่นี้บ่มีแล้วนั่นอีกเนาะ
บ่มีแล้วให้เป็นโค้งสุดท้าย อันนี้
รอบเดียวเนาะ
รอบเดียวโค้งสุดท้ายเม็ดเดียวเก้าหนึ่งแปด
เม็ดเดียวรอบเดียว
เก้าแปดหนึ่ง
อืม
ครับ
เม็ดเดียวสองตัวหนึ่งแปดแปดหนึ่งแล้วก็เก้าแปดแปดเก้า
ครับคืออาจารย์ได้มาจากไหนครับเป็น
อ่า นั่งสมาธิจะเท่า
โอ้นั่งสมาธิเขาสอนเนาะ
แม่นถึงมาเลยเก้าหนึ่งแปด เก้าแปดหนึ่งเม็ดเดียว้
โอ
เก้าหนึ่งแปดเฮ็ดเอาทำเอา
ครับ
ไม่มีวินาทีสุดท้ายเด้อพี่น้อง
ไม่มีนี่แหละวินาทีสุดท้ายนี่แหละ
ไม่มี วินาทีสุดท้ายคือตัวนี้
นี่แหละวินาทีสุดท้ายพาไปเฮ็ดกันเอา
เม็ดเดียวตัวนี้ครับพี่น้อง
เม็ดเดียวนี่แหละ
ครับ
พาไปเฮ็ดกันเอา
ตัววินาทีสุดท้ายนี้มันเป็นขึ้นมาคือตอนเจ็ดเก่าว่าอาจารย์
แม่น
เดี๋ยวเดียวกันเลยบ่ครับเป็นยังไง
มันถือมาเก้าแปดหนึ่งเลยสามตัวเลยเก้าหนึ่งแปดเลย
โอ
ขึ้นมาเก้าหนึ่งแปด
้ เป็นว่าเขาลงแปลแล้วพี่น้องครับ
เหมือน
แต่ตัวนี้อาจารย์มาตัดให้คือ
โอ้ข้างล่าง
อืม
มันก็มาตรงกันเลยที่อาจารย์ในชุดแรกเลย
ไปเก้ากับแปด
เก้าแปดแปดเก้าที่อาจารย์เน้นอยู่แล้วอาจารย์มักอยู่แล้วเก้าแปดแปดเก้าตัวนี้แต่ว่ามันขึ้นมาเลยเก้าแปดหนึ่ง
โอ้แดงจึงครึ่งเลย
เก้าแปด
แดง
เนาะอาจารย์
หนึ่ง
จึงครึ่งเลยเก้าแปดเก้าหนึ่งแปดเก้าแปดหนึ่ง
โอ้แดงจึงครึ่งพี่น้องครับ พี่น้องรีบหาที่ซื้อด่วนเลยพี่น้อง
ไม่แดงจึงครึ่งเลย
อ่าด่วนเนาะ
หวยรัฐบาลไทยเนาะเราพาไป
แม่นเมื่อนี้ละ
อาจารย์ก็เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชควันที่สิบหกมีนาคม
เป็นแนวทางเพื่อการเสี่ยงโชค
ครับ หวยรัฐบาลไทยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นรัฐบาลไทย
ครับ
เลขอาจารย์ฝันว่าเขย่าให้โลหกหาสามมันไปออกทกสแล้ว
อาจารย์ โอ้ออกทกสเรียบร้อยแล้วเนาะสามตัว
สามตัวเลย อืม
ตัวตัวไหนของอาจารย์สามตัวเนี่ย
หกห้าสาม
ผมก็สามเต็มลำเลย
เต็มลำเลย
โอ
ไปออกทก้สแล้วที่อาจารย์ฝัน เลขเขย่าไฮโลไปออกทกสแล้วสามตัวเลย
ครับ
อืม
อ่า
แล้ว
อาจารย์ว่านี่แหละ
อาจารย์ตบใส่แล้วพี่น้อง
อ่า
มันใจแง่ครับพี่ตบแง่มันใจแง่ครับพี่น้อง
เอาเด้อพี่น้องเด้อเปล่าเด้อ
บ่ายสี่โมงคู่กัน
บ่ายสี่โมง อาจารย์สิได้ก่อนรับอีกว่า อาจารย์มีการบนกันอะไรบ้างไหมครับอาจารย์วันนี้
มีถ้าเกิดว่าหวยงวดนี้ออกตามในกระดานนี้อาจารย์บอกไว้ แล้วก็ก่อนวันที่ วันที่อะไรมื้อนี้วันที่สิบหกเนาะ
ครับผม
สิบหก ประมาณอาจารย์จะมี พิธีการ อ่าเหมือนกับว่า ครูบาอาจารย์
ครับ
ประมาณช่วงวันที่ยี่สิบห้า
ที่มาเดลีบ่ครับ
แม่น
ครับ
ประมาณวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ครับผมอาจารย์ครับ
ถ้าเกิดออกนะ
ครับ
ก็สิจัดชุดในประมาณวันที่ยี่สิบห้า
ครับผม
อ่าวันที่ยี่สิบห้า อาจารย์ก็สิจัดวันที่ยี่สิบห้า
ครับ
ยี่สิบห้ามีนาคม
ครับผม
จากวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมวันที่ยี่สิบหกมีนาคม
ครับ
ถ้าออกเลขเลยนะใครที่จะเป็นเจ้าภาพหรืออยากเป็นเจ้าภาพ
ครับ
ก็ให้อาจารย์ประสิทธิ์เสียงให้ประกาศอีกที่หนึ่ง
โอ้
ให้ถ้าเลขออกตามนี้
ครับ
แต่แต่ความศรัทธาเนาะการของลูกศิษย์ตรงนั้นก็จะมีวิธีการแก้บน
ครับ เจ้บน เคยเห็นผมเห็นอาจารย์โพสต์อยู่ว่าเกี่ยวกับหมอลำนี่จังไดครับอาจารย์
หมอลำคณะไง
เออนะครับตอนนี้สิไปเจบนนี่เป็นบ่อาจารย์ที่ว่าจะออกตอนนี้เป็นบ่
แมนก่อนสิเข้าหน้าฝนก็สิเอามา
อืม
แก้บนปูหมอลำคณะใหญ่เลย
โอ้คณะใหญ่เลย ครับ วันวิธีที่ผ่านเนาะอาจารย์เนาะ
มีทั้ง หมอลำมีทั้งรถเมล์
โอ้
จากมาหมด
ครับ อาจารย์ มีความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอาจารย์เนาะ
มีความมั่นใจ ถามว่ามั่นใจไหมอาจารย์ก็เห็นมันเก่าเปลี่ยนหนึ่งเก่าหนึ่งเปลี่ยน
ครับ
ถามว่าร้อยเปอร์เซ็นต์บอมันก็ในใจมันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
รออยู่แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแล้วแต่พิจารณาการเรียนของแต่ลูกศิษย์เนาะทุกคน
ครับผม
ครับ
ที่มีที่มาเรียนเขาก็แล้วแต่ที่พิจารณาเอา
ครับผม
บางวันก็เป็นอาจารย์ไงเจ็ดเก้าโค้งสุดท้ายบางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็น
แม่นครับ
แต่วันนี้อาจารย์ก็ฝากให้พิจารณาสามตัวเม็ดเดียวก็คือเก้าหนึ่งแปดแม่นบ่
เก้าหนึ่งแปด
เก้าแปด
เก้าหนึ่งแปดเลขงามเด้
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าหนึ่งแปดได้ไปน้อง
โอ้งามเนี่ยครับอาจารย์
งามบ่
เด็กงามแม่
งามเนี่ย
งามแม่ครับ
อาจารย์ก็ตัดให้แล้วก็มีหนึ่งแปดมีเก้าแปดมีหนึ่งเก้า
ครับ
เนาะตัดให้แล้วโค้งสุดท้ายมื้อนี้
อ๋อ ครับผม
ขาดเชือกเลยเด้มื้อนี้
อืมอาจารย์เขียนให้แดงจึ้งๆเลยครับพี่น้องครับ
ขาดเสียงเลย
ก็เป็นมวยเขาก็เอิ้นมวยขาดเชือกเลยล่ะ
ครับเสียงยกขาเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นวินาทีสุดท้ายเลยล่ะ
วินาทีสุดท้ายถึงมัดถึงถึงเข้าล่ะ
อ่ามันสิหลอดเสียงระฆังวะ
เชิญเชิญครับไว้เราดูไปด้วยกันครับพี่น้องครับโอ
มันสิลมมว้ยวะ
ครับเก้าหนึ่งแปดอาจารย์มั่นใจแห้งครับพี่น้องครับวันนี้
นั่งสมาธิขึ้นมาแบบเจ็ดเก่างวดก่อนเด้อพี่น้อง
แม่นคืนมาเลยเก้าแปดหนึ่งนี่เก้าหนึ่งแปด
สีแดงบ่ครับอาจารย์
ขึ้นมาเลย
สีแดงเลย
แดงจึงครึ่งเลยเนาะ
สีแดง
ยิงขึ้นเลย
อาจารย์เนาะ โอ
ฝากเป็น้พิจารณา
พิจารณาเนาะครับเนาะ
ลูกศิษย์ลูกหากับมาหลายเห็นบ่เพิ่นมาถามโค้งสุดท้ายก็นั่ง
แม่นมามาว่าตากของสุดท้ายหลายเนาะอาจารย์
อืม
นี่ก็มาซื้อเอาอยู่นี่เห็นบ่มันมากับมีแต่จังซี่ล่ะอ่ามีแต่ซุ่มบ้าเลยฮะ
เนาะ อืม เป็นทางทางเหลืองเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นซุ่มบ้า
ทางเหลืองสำหรับ
เป็นทาง
บ้า
คน
เลือก
หวย
คนต่างๆเขาเนาะ
อ่า
ครับ
เบิ่งแล้วพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเฮา
แล้ว ความฝันอาจารย์มีมีมีความฝันเพิ่มเติมบ่อาจารย์
ความฝันกับฝันว่าเล่นไฮโลแล้ว
อืม
ไฮโลหกห้าสาม
ก็เลยเป็นเป็น
มันไปออกธกสแล้ว
เป็นตัวกันเลยบ่อาจารย์
ต้องกันก็ได้แต่ได้ซื้อก็ซื้อไปตัว
ได้เนาะ
ได้ก็ได้
โอ้แต่ออกไปหกห้าสามเต็มลำเนาะอาจารย์
แต่มันออกไปแล้วธกสสามตัวน่ะ
โอ
อืม
แต่เขาแต่อาจารย์ว่าทำมันเรียนกันเรียนเก้าหนึ่งแปดเก้าแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งเก้า
้
เก้าหนึ่งแปดเน้นเลยอาจารย์ว่าเน้นเม็ด
แปดแปดเก้า
เน้นเน้นเม็ดเดียวครับอาจารย์ครับ
เดียว
เม็ดเดียวรวยทั้งแผ่นดิน
โอ้ยต้องเป็นครับ
เก้าหนึ่งแปดเก้าแปดหนึ่ง
อื
เม็ดเดียว
ม ครับนี่ก็เป็นแนวทางของอาจารย์เนาะ
ให้มาเด้อปู่เอ้ยครูบาอาจารย์เอาสวงให้มา
เออ ผู้สวงเข้าเนาะให้โชคใส่เนาะอาจารย์เนาะ
เออ ให้สุกใส่เม็ดจับเม็ดใส่สุกอ่าให้มันออกแปดหนึ่งหนึ่งแปดเก้าแปดแปดเก้า
มัดไว้เลย
ถ้าออกเก้าแปด
เออเก้าแปด
อย่าว่าแต่หมอลำเลยหลวงปู่เอ้ย
โอ้
ไม่พัชรีกับมาอะไร
มาได้คำว่าออกเก้าแปดเลยว่าอาจารย์
เออ
โอ้พี่น้องครับพิจารณาเนาะอาจารย์เนาะ
เดี๋ยวตั้งใจว่าหมอลำกับเจ้าคณะไง
ไงเลย
แต่ว่าส่วนแต่ว่ารถนี่แห่เอากระตึม
โอ้ <laughs> ขึ้นถึงเลย
จัดเลยสองคืนเลย
โอ้
อ่าสองคืนซ้อนเลย คืนแรกนี่เป็นรถแห่
ครับ
คืนวันที่ยี่สิบห้าเป็นรถแห่คืนวันที่ยี่สิบหกเป็นหมอลำ
โอ้คณะใหญ่เลย
คณะใหญ่เลยสองวันซ้อนเลย
โอ้ดังแล้วอาจารย์เลยปัจจุบัน
จับมันซ้อมมือซ้อมคืน
ชอบคืนชอบคืนเลย ครับ อ่าผมใครเนาะอาจารย์เนาะ ขอบคุณอาจารย์นะครับที่มาแนะนำแนวทางเนาะ
ไป
ให้กับเอฟ
ไปจัดการ
ซี
เดี๋ยวสิบท่าน
ครับ
ก็เอาอีกท่านึงอยากตัวเล็กมาเห็น
พี่น้อง ครับกับพี่น้องให้อาจารย์
เด้อตามนี้เด้อ
อาจารย์อาจารย์สรุปไปเลยครับอาจารย์
ตามนี้
เม็ดเดียวรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เม็ดเดียว เก้าหนึ่งแปด เก้าแปดหนึ่ง สองตัวได้แก่ แปดหนึ่ง เก้าแปด แล้วก็ หนึ่งเก้า
เม็ด
ครับ
เฮ็ดกันเอาเอง
เดียวเลยเด้อพี่น้อง อ่าพี่น้องเฮา
เม็ดเดียว เก้าหนึ่งแปด
เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนครับโอเคขอบคุณอาจารย์อะไรครับโอ้ พี่น้องนี่